เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุหลายจุดด้วยกัน ถ้าดูจากจังหวัดนราธิวาสก่อน เกิดเหตุป่วนใน ห้า อำเภอ สุไหงปาดี จะแนะ บาเจาะ เจาะไอร้อง ศรีสาคร ช่วงกลางดึกของคืน สามสิบเอ็ด ต่อเนื่อง หนึ่ง กันยายน
โอ้ เวลามาเห่าห้องห้องเลยวะเนี่ย เปิดไฟไงวะ อ๋อ นี่ห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำ อืม ทำไปทำไมวะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห อืม แม่เข้าไว้ทำอะไรกันวะเนี่ย ปิดประตู เฮ้ย ล็อกก่อน เดี๋ยวสาวๆเข้ามาสวยเลย อื้อหือ อ้าว ไฟเปิดได้แค่นี้เหรอเนี่ย จริงเหรอ อุ้ย ดับเลย อะไรวะ ไฟแม่งได้แค่เนี้ย อืม สองเตียงด้วย เฮ้ย ไฟอะไรอ่ะ นี่ ตาดีนะเว้ย อ๋อ นี่สวิตช์แอร์ อันนี้ไฟเบส L อันนี้อะไร อ๋อ Entertain อันนี้ อี เอ็น ที ย่อมาจาก Entertainment นะครับ อันนี้ อ๋อ ปิดไฟเดสนี่น่าจะเป็นไอ้นู่นโคมไฟ stand stand อ๋อ stand คือตรงนู้นนู่น stand โอเค ระเบียงนะครับ อันนี้แอร์ไม่ปิดนะครับ โอเค เขาท่าเขาท่า ไป มาดูวิวหน่อยสิ โอ้ my god ว้าว วิวข้างนอกครับ วิวข้างนอก วิวด้านนอก อู้ มองไม่ค่อยเห็นอะไรหรอก โอ้ย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ชุดกาแฟแหม ลักชัวรี่เหลือเกิน มีน้ำดื่มสองขวด อันนี้มี อ๋อ นี่กาน้ำ แล้วก็ อันนี้เป็นบัตรรับประทานอาหาร โรงแรม Welcome to Diamond Plaza Hotel นี่ อืม โรงแรม Diamond Plaza ยินดีนำเสนอบริการนวดแผนโบราณที่มีความสะอาดและปลอดภัยต่อสุขภาพของท่าน โดยบุคลากรที่มีความชำนาญและผ่านการอบรมโดยเฉพาะ ท่านสามารถติดต่อใช้บริการได้ที่หมายเลข เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์แปด เท่านั้น อันหนึ่ง โปรดระวังบุคคลภายนอกที่อาจแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงแรมและเสนอบริการต่างๆแก่ท่านโดยตรง หากพบ เหตุการณ์ดังกล่าวกรุณาแจ้งได้ที่แผนกต้อนรับกดหมายเลขหนึ่งเพื่อทางโรงแรมจะได้ดำเนินการทางกฎหมายต่อบุคคลดังกล่าว อันนี้อะไรอ่ะ หน้าตาเหมือนซองผ้าป่า โรงแรมไดมอนด์พลาซ่านะครับ สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ คนสุราษฎร์ นี่อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรน่า ไม่ใส่ซองมามาเยอะแยะ เอาไว้ทำไมวะ อันนี้เป็น เมนู อันนี้เป็น room service เมนูนะครับ อืม ไข่ดาว แฮม ไส้กรอก เบคอน สองร้อยห้าสิบบาท เย็ดเค เดี๋ยวเชิญ โรงแรมเก็บไปกินเองเลยนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ กระดาษทิชชู่ ทำอะไรดี ไม่มีอะไรละ เฮ้ย เราขอทดสอบเตียงนุ่มๆหน่อยสิ อืม นุ่ม นุ่มเลย โอเค ต้นไผ่โหใหญ่มาก โคตรใหญ่เลย โอ้ my god นู่นนะ แม่งโคตรใหญ่ ดูขา ขาแค่นี้ ดู แม่งใหญ่กว่าหน้าขาเราอีก ใหญ่จริงๆ แมงป่องช้างนะครับ ไม่เจอนานมากเลยเนี่ย หูย มันผมนึกว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วนะเนี่ย นี่นะครับ มาเจอที่ยะลานะครับ ในบ้านพักรับรองที่กองกำกับการ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ นะครับ ค่ายพญาลิไทนะครับ จังหวัดยะลา ยังมีอยู่นะครับ ผมเรียกว่าแมงป่องช้างนะครับ บ้านผมคือที่อีสานนะครับ แต่ว่าที่นี่ไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร ดีใจครับที่เห็นมันยังไม่สูญพันธุ์นะครับ เพราะว่าตอนผมในวัยเด็กเนี่ย เอ่อ เห็นมันเยอะเหมือนกันนะครับ ไอตัวแมงป่องช้าง ก็ดีใจครับที่ได้กลับมาเห็นมันอีกครั้ง ผมว่าแถวโซนอีสานเขาน่าจะจับมันไป ทำอาหาร มากจนเกินไปมั้ง คิดว่านะ ผมไม่ได้ใส่ร้ายนะ แต่ว่ามัน เอ่อ มัน มันประชากรของมันลดลงนะครับ